สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกร ธาตุดิน พระเสาร์ เลขเจ็ด เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ของทุกปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกนะคะ ของชาวราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ การงานของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ งานที่เกี่ยวกับ เอ่อ เทาๆนิดนึงนะคะ เปิดผับเปิดบาร์นะคะ หรือว่าเป็นคาเฟ่ที่เป็นช่วงกลางคืนนะคะ ทำอะไรที่เป็นช่วงกลางคืน ช่วงโพเพเปิดนะคะ มันค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะ เจ้านงเจ้านายนะ อะไรที่คุณเหมือนกับว่า เอ่อซุกไว้ใต้พรมอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คืออันเนี้ยให้แก้ไขให้ปรับปรุงนะคะ ให้เร็วที่สุดนะ เพราะฉะนั้นการงานของคุณช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะ เพราะฉะนั้นเอ่อถ้ายังไงนะคะ แนะให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงถวายธูปเทียนหลอดไฟนะคะ คนที่ทำงานประจำ ส่วนคนที่เป็นธุรกิจส่วนตัวอย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นเกี่ยวกับทำอะไรที่เป็นช่วงกลางคืนกลางคืนนะคะจ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะคะ จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางค่ะ ว้าวว้าวมันก็คืออย่างที่บอกว่าคนที่ทำงานในช่วงกลางคืน คาเฟ่นะคะ เปิดผับ เปิดบาร์อย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าจะมีคนไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตัวคุณเองก็คือ support เขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือดูแลลูกค้าคู่ค้านะคะจ้ะต่อไปค่ะมันการเงินของคุณก็คือจะคล่องขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็คือเหมือนเป็นนาทีทองของคุณเลย เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าพอการเงินเข้ามาเนี่ย ทีนี้เนี่ย เอ่อ การงานโอเค การเงินเข้ามานะคะ เรื่องสุขภาพของคุณนะ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้นะคะ เอ่อ ไม่ควรทำอะไรนานๆนะคะ ยืนนาน นั่งนาน นอนนาน หรือว่าทำอะไรที่แบบว่าเกินเวลาในการพักผ่อน คนเราทำงานประมาณแปดชั่วโมงอย่างเงี้ย ตัวคุณเองเป็น สิบสอง สิบสี่ หรือเกือบ สิบหก ชั่วโมงเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราทำงานติดพันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมากระทบเรื่องสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เงินใครก็อยากได้ค่ะ แต่ว่าสุขภาพก็สำคัญแล้วก็จำเป็นด้วยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักค่ะ ขึ้นมา The Strength ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอ่ อคนที่มีคู่นะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เหมือนเราพูดอย่างนึงนะคะเอ่อเหมือนเราพูดอะไรไปอย่างเงี้ยให้คำแนะนำคำชี้แนะจากกับคู่อย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยรับฟังนะคะเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้ให้เขาเรียกว่าเอาใจเขามาใจมาใส่ใจเรานะคะบ้างนะบางอย่างบางเรื่องนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือค่อยๆนะคะเอ่อเขาเรียกว่าปรับอะค่ะปรับตัวซึ่งกันและกันนะคะส่วนคนโสดค่ะช่วงนี้นะคะความรักของคุณไม่ได้โดดเด่นนะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะจ๊ะค่ะต่อไปค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเอ่อช่วงนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่โดดเด่นนะคะในช่วงนี้นะคะขึ้นมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะแล้วก็การเงินนะคะจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆได้มาหลากหลายช่องทางนะคะและอย่างที่บอกว่าการงานของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องทำอะไรที่แบบว่าเอ่อเปิดคาเฟ่เปิดผับเปิดบาร์เปิดไนท์ช่วงนี้นะคะเป็นนาทีของคุณเป็นนาทีทองของคุณเลยเพราะฉะนั้นก็คือโฟกัสแต่อย่างที่บอกว่าไม่ควรเอ่อเปิดเกินเวลาหรือว่าทำอะไรนานๆนะคะหาเวลาพักผ่อนด้วยนะจ๊ะต่อไปค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเทวดาประจำตัวคุณเองอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะในช่วงนี้นะขึ้นมาค่ะก็คือท่านบอกว่าช่วงนี้อืมในสิ่งที่คุณคิดหวังและตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ทำงานละเอียดค่อนข้างตรงแล้วก็ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตท่านบอกว่ารีแลกซ์รีแลกซ์บ้างนะคะอะไรอะไรก็จะโอเคขึ้นเนี่ยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้ผ่อนสั้นผ่อนยาวนะคะเดินสายกลางนะคะก็คือเหมือนกับว่าคุณอยากจะให้คู่ของคุณเนี่ยนะเหมือนกับทำแบบนี้แบบนี้ให้ได้ดั่งใจคุณนะคะอย่างที่บอกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะเราจะได้อยู่กันนานๆนะคะปรับความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะจ๊ะมันก็คือช่วงนี้โฟกัสเรื่องความรักนะเรื่องงานเรื่องเงินโอเคแล้วนะคะดูแลใจใส่เรื่องคู่ด้วยนะจ๊ะก็ขอจบคำทำนายชาวราศีมังกรแต่เพียงเท่านี้ขอให้ชาวราศีมังกรค่ะสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพและก็ความรักนะคะขอขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังการทำนายเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ